ไปที่เกาะกระดานค่ะ เกาะกระดานแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเกาะที่มีความสวยงามและนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มที่จะไปสัมผัสกันเยอะขึ้นแล้วค่ะจังหวัดตรังนะคะเขาก็เตรียมพร้อมค่ะในการรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ
ค่ะ
ที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวที่เกาะกระดานนะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่สวยงามมากๆอีกหนึ่งเกาะนะคะ ช่วง high season หรือว่าช่วงเปิดฤดูการท่องเที่ยวค่ะ นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่า จังหวัดตรังได้รับการโหวตจากเว็บไซต์ของประเทศอังกฤษทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทางจังหวัดได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวเกาะกระดานอย่างยั่งยืน ซึ่งจะมีคณะทำงานในแต่ละด้าน ในเรื่องท่าเทียบเรือกับเรือที่จะให้บริการนักท่องเที่ยว การกำหนดเรือที่จะต้องเป็นเรือที่มีใบอนุญาตถูกต้อง แล้วก็เป็นเรือที่มีการตรวจทั้งในเรื่องลักษณะเรือ อุปกรณ์ประจำเรือ เพื่อที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย การกำหนดจุดจอดเรือที่บนเกาะกระดานว่าจะมีแนวการที่จะจอดเรือเล็กเรือใหญ่หรือว่าเรือทัวร์อย่างไรบ้าง เพื่อไม่ให้กระทบกับปะการัง รวมถึงการพูดคุยเรื่องการบริหารจัดการขยะที่นักท่องเที่ยวก็ลงไปเที่ยวและอาจจะมีขยะที่เราใช้เป็นกล่องโฟมพลาสติกต่างๆค่ะ
นะคะทางนี้เองค่ะก็ได้มีการเตรียมการไว้แล้วนะคะกับสิ่งนี้ในการที่จะทำในช่วงของการปิดเกาะกระดานในช่วงของ 4 เดือนนี้ค่ะและก็เป็นการอบรมในเรื่องของการ lifeguard นะคะการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่จะลงไปเที่ยวที่เกาะกระดานการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวขณะที่จมน้ำหรือการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่มีอาการเจ็บป่วยจะต้องมีการเตรียมเครื่อง ED ไว้ในจุดที่ต้องการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้อย่างทันการนอกจากนี้ได้พูดคุยกับกรมอุทยาน โดยหัวหน้ากรมอุทยานหาดเจ้าไหมจังหวัดตรัง ก็ได้กล่าวว่าในแต่ละวันจะรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกิน 3,000 คน จะได้มีการเป็นไปตามแผนรองรับในการที่จะจัดคนลงไปเที่ยวที่เกาะกระดาน เพื่อให้เป็นไป ขออภัยค่ะ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนเป็นรอบ แล้วก็ไม่ให้เกินจำนวนคนที่กำหนดไว้ จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ
ฟังแบบนี้แล้วนักท่องเที่ยวก็อุ่นใจนะคะเที่ยวทะเลที่มันสวยงามแล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วย
ค่ะ